นิวคาสเซิลหวังคว้าอีลังกาแต่โดนฟอเรสต์ปฏิเสธ เฮนโดลุ้นกลับพรีเมียร์ลีก chelsea มั่นใจปิดดิวกิตเทนได้ บาร์ซ่าปิดดิวคว้ารูนี่บาร์จี้ปีกวัย สิบเก้า ปี โอ้โห วันนี้สี่ข่าวเดือดๆเลย เริ่มที่ข่าวแรกก่อนแล้วกัน ล่าสุดนิวคาสเซิลนะครับยื่นข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์หวังคว้าตัวแอนโทนีอีลังกากองหน้าตัวเก่งวัย ยี่สิบสาม ปี แต่ล่าสุดนะครับทางทัพเจ้าป่าปฏิเสธทันที เพราะว่าไม่มีแผนที่จะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีม ส่วนทัพสาลิกานะครับตอนนี้อาจเปลี่ยนเป้าหมายไปคว้าอันตวนเซเมนโยของบอร์นมัธหรือไม่ก็โมฮัมเหม็ดคูดุสของเวสต์แฮม ข่าวต่อมานะครับเฮนโดอาจกลับพรีเมียร์ลีกล่าสุดนอตติ้งแฮม ฟอเรสต์แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยต่างให้ความสนใจในตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองกลางตัวเก่าวัย สามสิบห้า ปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโดยทางเฮนโดนะครับเหลือสัญญากับอาแจ็กซ์ถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ในเงื่อนไขสัญญาเนี่ยสามารถย้ายทีมได้โดยไม่มีค่าตัวนะครับแต่ต้องรีบปิดดีลก่อนกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับนั่นหมายความว่าทีมไหนจะคว้าตัวพี่แกไปเนี่ยก่อนเดือนกรกฎาคมนี้ต้องรีบปิดดีลนี้ให้ได้ดีลต่อมานะครับ chelsea มั่นใจไม่พลาดดีลเจมี่กิตเทนซึ่งตอนนี้ทาง chelsea นะครับกำลังเร่งเจรจากับทางบริษัทดอร์ทมุนด์นะครับเพื่อปิดดีลกิตเทนให้เสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังเจรจาเรื่องค่าตัวอยู่ นอกจากนี้นะครับยังมีไบเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับแต่ทางตัวนักเตะเองเนี่ยอยากไป chelsea มากกว่าแล้วก็คาดการณ์ว่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทาง chelsea ไปแล้วเรียบร้อยสัญญา เจ็ด ปี โดยดีลนี้นะครับเกิดขึ้นไวเพราะทั้งสองสโมสรไปแข่งรายการชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับทำให้มีการพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองอ่ะรอติดตามกันครับว่าสุดท้ายแล้วกิตเทนจะมา chelsea จริงหรือเปล่า ปิดท้ายที่ข่าวนี้นะครับล่าสุดบาร์เซโลนาปิดดีลคว้าตัวรูนี่บาร์จี้ปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากโคเปนเฮเกนแล้วเรียบร้อย ค่าตัว สอง ล้านยูโรบวก add-on แล้วก็ทางโคเปนเฮเกนเนี่ยใส่ส่วนแบ่งการขายในอนาคต สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าหากบาร์เซโลนาขายบาร์จี้ได้ก็ทางนักเตะเนี่ยเซ็นสัญญากับบาร์ซ่า หก ปีนะครับหรือถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นั่นเองอ่ะรอติดตามกันนะครับว่ารูนี่บาร์จี้นะครับเข้ามาบาร์เซโลนาฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหบอกเลยคนนี้มามืดจริงๆนะครับเพราะว่าหลายคนต่างสงสัยว่าเฮ้ยมึงคือใครวะ